ครับเสียปูกระบี่
ยกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวนี้แมวเลย
เป็นไทยสิทธิ์หนุ่มน้อยกับการกอกัมปนาท
อย่างนี้ไม่ได้หรอ
ครับก็มาวันนี้ ต้องต้องยอมรับครับว่าการทำการบ้านทีมงานหนุ่มน้อยมันกันใหญ่ครับเทรนเนอร์แอดสมมาตรพัทลุง
เอาเสียงปรบมือให้การแล้วก็เป็นไทยหน่อยครับ อ่าดีใจกับผู้ชนะแล้วก็ให้กำลังใจผู้แพ้กันต่อไปครับไม่เป็นไรครับเรื่องของกีฬามีแพ้มีชนะ และก็ ต่อรองเงินสดนะครับเป็นไทยครับ
นานกนานกเดี๋ยวมา
เราเดินทางความมันสุดยอดคำว่ามวยไทยมรดกไทยและนี่คือเป็นของคนไทย
กรรมการจะเปตัวดู ตัวดูให้กล้องเลย มามา อ่า อ่า
มาแล้วมาแล้วตามคำเรียกร้องเป๋พิฆาตเตะการคอมานัก